บ่นระงมรอสิบปี หมัดเด็ดไม่ปัง หมดหวังสู้ช่องอื่น ทัวร์ลงช่องเจ็ด เผย fitting แรก รอยรักรอยบาป ยังกล้าเรียกฟอร์มยักษ์แห่งปีสิ้นสุดการรอคอยเปิดโผละครพีเรียดยักษ์แห่งปี รอยรักรอยบาป พลิกโผเบาๆ เป็นผลงานพีเรียดที่แฟนๆ อยากให้รีเมคสำหรับละครฟอร์มยักษ์อย่างรอยรักรอยบาปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ปังมากแม่ นำแสดงโดยเจี๊ยบ โสภิตณภา ขวัญ อุษามณี เบนซ์ ปุณยาพร หยก ธัญยกันต์ และอื่นๆ ล่าสุดหลังลุ้นมานาน ขอเปิดโผไม่เป็นความลับอีกต่อไป ดาราวิดีโอจัดให้คว้านักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตบเท้าร่วมงานเพียบ เริ่มจากบทเด่นคุณหญิงระยะ มงลงที่เจี๊ยบพิจิตรา และยังมีอ๋อมอรรคพันธ์รับบทพระยาวิสุทธิ์ บทเด่นอีกหนึ่งคือจวนตกเป็นของเกรซพันศิตา ด้านรุ่นเล็กเสริมทัพนักแสดงรุ่นใหม่เพียบ นำโดยปิ่นชรินพร รับบทเด่นหนุ่ยยิ้ม พร้อมร่วมด้วยภูมิเกียรติภูมิ เบญชนกนาน เชื่อว่าเวอร์ชั่นนี้แซ่บไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถูกใจกันไหมก็ถามใจกันดูล่าสุดปล่อยภาพ fitting แรกแล้ว ได้มีเหล่าบรรดาแฟนๆละครเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก ในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม กันมากมาย อาทิหัวข้อกระทู้ที่ชื่อรอยรักรอยบาป ละครแห่งความหวัง เอาดีๆ ทำไมเห็นภาพ fitting แล้วไม่ได้อยากหวังอะไรเลย โดยได้บรรยายความอัดอั้นไว้ว่าเกรดนักแสดงคือดาราช่องแปดมาก ทางนี้เนื้อเรื่องบทน่าสนใจ แต่ casting ไม่ว้าวเลย เด็กดาราวิดีโอทั้งนั้น ถ้าพูดเรื่องฝีมือให้ผ่านนะแต่ถ้าถามถึงกระแสคือไม่ได้เลย ได้มีแฟนละครคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง เช่น เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าช่องเจ็ด cast นักแสดงไม่ว้าวค่ะ ส่วนใหญ่ใช้เด็กในสังกัด รอยรักรอยบาป เป็นเรื่องที่ใช้นักแสดงเยอะค่ะ เพราะมีตัวละครเยอะ สองรุ่น แต่เชื่อว่าการแสดงต้องออกมาดี เพราะแต่ละคนก็มีฝีมือทั้งนั้น ส่วนเรื่องกระแสก็เห็นเป็นตัวอย่างหลายเรื่องว่าดาราดังแค่ไหน เรตติ้งหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย cast ทั้งที่แต่นักแสดงไม่ว้าวเลย ไม่ค่อยชวนดู แต่ก็รอดูค่ะ สำหรับเราเฉยๆ รอดูบท ดีก็ว่าดี ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ดีแล้วค่ะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เจ้าของกระทู้จี้จุดมาก ในฐานะแฟนช่อง เรารู้สึกไม่ค่อยว้าวเลย มันคือฟอร์มยักษ์เลย อาจคาดหวังมากไปหน่อย แต่อย่างน้อยตัวหลักก็นักแสดงฝีมือดี หวังว่าจะออกมาดี และฟอร์มนักแสดงทำให้ละครดู drop ลง ส่วนท่านผู้อ่านคิดเห็นเช่นไร จะเห็นด้วยหรือไม่ ชอบหรือไม่ชอบ ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอย่างสุภาพได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ